สวัสดีครับ ผมนายณัชช์พงษ์ อภิบาลศรี ชื่อเล่นชื่อ sia อายุ 17 ปี ศึกษาอยู่ที่โรงเรียนอยุธยาวิทยาลัย ระดับชั้นม.5/2 โตไปอยากเป็นวิศวกรครับ จึงเลือกเรียนสายการเรียนวิทย์คณิต ของโรงเรียนอยุธยาวิทยาลัย กิจกรรมยามว่างของผม ผมชอบเล่นเกม อ่านหนังสือ ฟังเพลง แล้วก็ชอบเตะฟุตบอลครับ วันนี้ผมจะมาเดาะบอลโชว์สักนิดนึง ดูเลยครับ อันนี้เป็นแค่ sample นิดนึงครับ
แล้ววันของพวกผมก็มีเท่านี้ครับ
Yep. Uh-huh. Yeah. Yep. Uh-huh. Yeah.